สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง <laughs> baby three นะครับ
V สองนะคะ
V สองนะครับผมมาแกะกันเลยนะครับผม อืม
อยากได้อะไรคะเนี่ย
อยากได้ตัวคาบิบาร่า
ห้ามดูการ์ด
โอเค
ห้ามดูการ์ด ถ้าได้ตัวเขียนนี่
ช่วยกันกรีดเลยนะ ได้ไหมลูก
แป๊บนึงนะคือแกะไงวะเนี่ย
อันนี้ได้ไหมลูกเอามือแงะเข้าไปเลยอึ๊บเอออะ
ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดูไม่ดู
แป๊บนึง
ออกมาแล้วได้
โอ้ยหนักหนักใหญ่
อุ้ย
ๆตัวอะไรอ่ะ
ลองเลยดูสิว่าตา
คือตัวที่แม่ชอบ
ตาขยับ
ตาขยับ
ขยับไหมอันนี้ขยับไหม
เอ้ย
ขยับไหม
ปันแก้ว
เอ้ย
ขยับ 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 ปิ้ง
เอ้
โอ้ยขยับด้วยอ่ะน่า
ย น่ารัก
แม่ชอบตัวนี้
รักอ่ะได้โชว์หน่อยค่ะ
แม่ชอบตัวนี้
นี่น่ารัก
น่ารักด้วยค่ะ
เคยได้
น่ารักมาก